ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นฉันจะไปเก็บกระเป๋าที่ห้องก่อนนะเธอเตรียมตัวเสร็จแล้วก็มาหาฉันนะบอกว่าเตรียมตัวเสร็จแล้วให้ไปหาแต่ก็ไม่มีอะไรให้เตรียมเนี่ยอัชแวบ เฮ้ย ชุดใหม่แต่เสียงเพลง background ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เป็นไงชุดออกงานตัวใหม่ของฉันเธอคิดว่ายังไงล่ะมาเป็น skin แน่ๆคิดว่างี้แหละสวัสดีครับ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวใช่หรือเปล่า หรือว่าแค่คุณกำลังคอสเพลย์อยู่ไปถามอย่างนั้นได้ไงเรา <laughs> บอสครับผมเจอคนแปลกหน้าสองคนให้เก็บเลยไหมเก็บนายก่อนนะสิอย่าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละอันนี้โคตรอันนี้พอดสามชาได้อยู่นะบอสครับให้เก็บพวกมันเลยไหมครับเก็บเองก่อนแหละฉันได้ยินมาว่าที่จาริโลเนี่ยรอดพ้นจากผลกระทบของสเตลลารอนมาได้ก็เพราะความช่วยเหลือของผู้บุกเบิกหรือว่าพวกคุณสองคนก็คือ นี่เขาชอบ ชอบ เอ็ม ซี ของเกม Star Rail มากเลยคือสเตเล่มันมันเป็นเด็กขี้เล่นอะดูหน้าสเตเล่ดิช่วยสอนฉันดีสิว่าจะหาเงินเยอะๆได้ยังไง <laughs> โอ้ยแล้วไล่สองคนนี้คือแบบว่าไม่มีใครห้ามใครนะ คือไปแล้วก็ไปสุดอะต่อไปนี้พี่เปล่าจะแนะนำประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนฟังด้วยนะหิวจังเลยอะอยากกิน Red Sunset Salmon จังไปเล่าเนื้อหาจริงจังแบบนี้เด็กมันก็เบื่อสิพวกเธอรู้ไหมดูเหมือนต่อไปอ่ะ Overworld จะเปิดค่ายสัมผัสประสบการณ์การเป็นกองกำลังซิลเวอร์เมนด้วยอ่ะได้ยินว่าสนุกสุดๆเลยล่ะไม่มีไม่มีใครฟังแล้วเปล่า <laughs> เปล่ามันไม่มีคนฟังแล้วพี่เปล่าผมขอฟ้องปีเตอร์จะหลับแล้วครับนั่นมันท็อตเตอร์ที่อยู่ข้างๆโทมัสไม่ใช่เหรอเหมือนจะชื่อนัมบี้แล้วตัวเล็กมากนะตัวเล็กกว่าท็อตเตอร์แบบโคตรน่ารัก <laughs> นี่เอาไปอูดอูดอูดอีดอีดอูดอูดเลย เฮ้ยคุยรู้เรื่องด้วย วอต คุยอะไรกันน่ะพวกเธอคุยกันออกรถออกออกชาติเชียวนะมันบอกว่ายังไงเหรอถ้าตอบอันเนี้ยได้หนึ่งตับเลยนะจริงๆแล้วฉันฟังไม่ออกหรอกนี่ตอบตอบอันนี้ดีกว่าซอยคอยเนี่ยพวกโจรดำมันมันซุ่มโจมตีเราคลังเก็บจิโอมอรัลของพวกแกอยู่ที่ไหนค่อยบฮู ค่อยบฮูขึ้นกันนะขอเตือนไว้ก่อนนะ พวกนายอ่ะรีบออกไปจากที่นี่ซะ และอย่าให้ฉันเห็นหน้าพวกนายอีกไม่งั้นอย่าหาว่าเคียวเล่มนี้ไม่มีตาก็แล้วกัน โคตรเดือดคุณเป็นใครกันถึงได้ปากเก่งแบบนี้ <laughs> ไอหุ่นมันซิทคอมเกินเฮ้เฮ้เฮ้ ไม่นึกว่าจะฉีกหน้ากันแบบนี้ รู้งี้คงยืนคอโอทีล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> เปล่าเปล่าพวกคุณไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละในเมื่อพวกคุณอยากจะสู้งั้นก็เตรียมเจอปืนใหญ่เลเซอร์ของฉันได้เลยเมื่อกี้ผู้อำนวยการส่งข้อความมาครับว่ายังไงล่ะอ่านให้ฉันฟังเร็วๆเขาระหว่างที่ทีมงานทำการประเมินทรัพย์สินน่ะจะต้องไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตของชาวเมืองในพื้นที่เป็นอันขาดทีมที่มีคนละเมิดต่อคำสั่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในทีมจะถูกลงโทษด้วยการหักโบนัสสิ้นปีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จิชิบหายแล้วชิบหายแล้วชอบไปหุ่นเมื่อกี้ว่ะเป็นหุ่นยังจะห่วงเงินเดือนอีก
もういい、そこまで。どうすべきか分かった。待って。大守護者様にお話があるの。
เฮ้ยฮิเมโกะลงมาเองเลยเหรอ เฮ้ยซีนนี้ impact นะ แค่เห็นโบเนียกับ
あなたが星球列車の姫子さん。
ฮิเมโกะยืนด้วยกันก็ impact ละ โอ้โหวิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยจุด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 เฮ้ย มันหันมา อุ้ย นัมบี้เห็นอะไรอ่ะอุ้ยไอหมี ไอหมีน้อยนี่ว่ะ ไอหมีน้อยที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สูญพันธุ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอหิมะที่นี่เนี่ย
綺麗な雪だな。
สวยไม่เลวเลยนะเนี่ย